ช่องเป็ดเอวีครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธี ตรวจสอบรายชื่อข้าราชการตำรวจนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ พิมพ์เข้าไปเลย Police ใน App Store นะครับ Police มันจะขึ้นว่ามันจะชื่อแอป Smart Thai Police นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลย ผมเคยโหลดมาแล้วครั้งนึงนะครับ นี่ปุ๊บ กดออกไป แล้วก็มา เปิดแอปตรงนี้ สมมติว่าจะค้นหาชื่อ เอาคนแรกเลยครับ จากทิพย์เอาท่านผบ.ตร.ก่อนเลยนะครับ ตรวจ นี่ครับขึ้นมาแล้ว สมมติว่าเอา ผู้การกองปราบบ้างนะครับ ธีรภพ ภูริเดช นี่มาแล้วครับ พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชง่ายๆครับผม เราจำชื่อใครได้เราก็ใส่ไปนะครับ เอา รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบ้าง ต่อสัก ลองต่อนะครับ นี่พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ มาแล้วครับ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ชื่อมาขึ้นมาเพียบเลยครับ เอาอีกคนหนึ่งก็ได้ พลตำรวจโทเจริญวิทย์ เอาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับ เอาเฉพาะผมที่ผมรู้จักชื่อเฉยๆนะ เอาพวกนายสิบก็ได้ ถ้าเรารู้จักชื่อเขา นี่ครับขึ้นมาแล้ว นี่ พลตำรวจโทเจริญวิทย์ค้นหารายชื่อ เอาท่านรองผบ.ตร.อีกท่านหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ มาแล้วนี่เห็นไหม ง่ายๆครับผมเพียงโหลดแอป หนึ่งแอปชื่อแอปอะไรวะจำไม่ได้เดี๋ยว Smart Thai Police เนี่ยครับที่เป็นรูปตำรวจ นี่ครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปเลย ค้นหาแบบละเอียดวันดีปีเกิดบัตรประชาชนประวัติการค้นหามันก็จะบอกเรา นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ